เออผมต้องเอากล้องไปสู้กับพวกเขาอะ
นี่ระดับจานมดทำให้เลยนะ
ตัวแรกของการตก Texas Rig
Texas Texas Rig คือไม่ผมไม่ได้ปรับกล้องหน้าไว้ดูไงผมก็เลยไม่รู้ว่าใครออก
สวัสดีครับ
acting เยอะ
Action
เอาดีๆ
เฮ้ยไอไอ
ดิให้น้องมาทำดิช่องน้องมาดีๆบ้างดิให้แบบโอ้โห
ไอไอที่ขั้น
นี่คุณก็กระถุนหยาบหยาบโลนอย่างเดียวเลย
ไอที่ขั้นอกมันคืออะไรวะ
ไม่มันถ้าของผมอะผมทำไว้เฉยๆเพราะว่าถ้าเราผมใช้เป็นแม่เหล็กใช่ไหมถ้ามันไม่มีหนีบไว้อะมันจะมันจะเทลงข้างหน้า
เฮ้ยผมเฮ้ยพี่อาร์ตผมเอามาเดี๋ยวนะ
อ่า ก็มาถึง ไม่รู้คลองอะไรนะ น้ำมดเขาพามานะครับก็เดี๋ยวเรารอพี่อาร์ตจอดรถเอาคันเบ็ดแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้ปลาไหมนะครับ กับ อ่าทริปเดินคลองที่ไม่ได้มาเดินอยู่สามสี่สองสามเดือนแล้วมั้งนะเนาะแต่วันนี้กลับมาเดินคลองนะครับ
นี่มากับ the gang ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าคลองแรกของเรา ไม่ต้องพูดมาก
โอ้เราไม่ตีเหยื่อเบานานนะโอ้รู้สึกจะจับขึ้นมานี่รู้สึกมันเบาเบา
อ่าเริ่มตั้งแต่ตรงนี้กันเลยนะ
มาเริ่มกันเลย เขาเขาเกินไปแล้วเขาโยนปุ๊บกัดปั๊บอะฟองขึ้นเลยอะ
หล่อเลย กูไม่คุยแล้วกับคนพวกนี้
เดินนำหน้ากันได้เลยครับ
ก็คงต้องเดินกันนะครับมด ถ้าเดินตามน้ำมดน่าจะไม่ได้ปลาครับ
ได้ครับเราใช้ทอยเลยก็ได้ครับ ทอยก็ได้ครับ ให้ขึ้นต่ำก่อน ให้มันอ่าประมาณอย่างนั้นเลย
ก็ น้ำมดก็สอนพี่อาร์ตไปนะฮะ เราก็ระหว่างนี้เราก็จะเดินนำนำไป
โดนแล้ว เฮ้ย
เขาเอาจนได้เขาเอาจนได้ ตรงนั้นก็เอาจนได้
โอ้โหนี่ไม้ไม้ละสองเลยไม้แรกกัดแล้วไม้สองยังเอาอีกโอ้โห ผมจะไม่คบกับคุณแล้ว นี่ไงครับเสน่ห์ของการเดินคลอง เรายังเพิ่งเอาเหยื่อลงน้ำเอง
ผมยังไม่กัดเลยเนี่ย
อาจารย์ของเราเริ่มมาแล้วโอ้โห เลิกกลับบ้านไหม ไม่ทำเหมือนง่ายดูดิ พี่ยักษ์ดูเขาทำ โอ้โห นี่ครับเป็นปลาคลองเป็นไงแล้วเราจะพาคุณไป
ก็ก็ ก็คือ
ฟิชชิ่งกันนะครับ
เทคเทคนิคคือดูดูหมายใช่ไหมน้ำมด
ใช่ครับ ที่มีเก็บ ที่มีแล้วก็เก็บให้หมดเลย
อ่าก็น้ำมดก็จะสอนหลักสูตรไปด้วยนะฮะ ครับเพราะว่า พี่อาร์ตอาร์ตก็เพิ่งจะเคยมาตกนะฮะ
กี้ผมอยากให้พี่ได้ตัว เออให้ให้ได้ตัวก่อนแล้วพี่ค่อยมาเป็นศัตรูกับผม
ผมเป็นศัตรู
ไม่พี่ได้ feel ปลากัดก่อน อย่างเงี้ยเราเดินมาอย่างเงี้ยปลามันติดอยู่แล้วมันมันมันมีเสียงคนเดินเนี่ยเสียงคนเดินตื้อตื้อตื้อมันก็ตกแล้วแต่พี่อ่ะถ้าพี่ตามไปกับมดอ่ะมดมดกับผมจะให้พี่นำก่อนให้ได้ตัวก่อนแล้วเรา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 ค่อยมาทะเลาะกัน
ผมผมไม่รีบผมให้พวกพี่ไปก่อนเลยเพราะพี่ไม่เคยไง
ฉิงฉิงกับพี่อ่ะฉิงทำคลิปพี่ก็อ่อนอยู่ด้วยไปก่อนเลย
อันนี้เป็นเหมือนมามา หลักสูตรจบ กับน้ำมด นะฮะน้ำมดกัดไปสามแล้วนะผมยังไม่กัดสักตัวเลย สองคนนั้นก็เหมือนทะเลาะกันตลอดเวลา
จริงวะดิใต้สะพานผมว่าน่ามีตัว
มีใต้สะพานมีอยู่แล้วทุกสะพานอะมีหมด
ชิงทำคลิปแบบนี้พี่อาร์ตอะมั้ย
ผมไม่รีบพี่
ได้ยาได้ยา
เอาเอาให้ได้ตัวก่อน
นี่พี่อาร์ต
ครับ
ไม่ตัดนี่ออกแล้วก็ใส่อันนี้ เนี่ย
เอาชิบหาย
ยกแตกเลย
นี่ตรงนี้ก็มีตัวเมื่อกี้ก็กัด
นู่นในร่มในร่ม
ในร่มผ้า
เออในร่มผ้า นี่แต่ละคนนี่แม่ง
นี่ก็เลยร่มผ้า
ถ้าจะคุยไม่ได้เลย กูเป็นคนธรรมะอยู่ด้วย
น้ำมด น้ำมดเขาตกเหมือนง่ายมากเลยนะ
ไอ้ที่ตั้งใจเรียนเดี๋ยวโหพี่รู้ป่าววันแรกที่ผมไปเจอเขาแล้วที่จากเขาใหม่เกรงใจโอ้โหตั้งใจจริงหาย ได้ดูเนี่ย
เอาเอามาเอาเหยื่อมาจับ เอาเหยื่อมาจับ ใส่สายเยอะไปครับ
ยาเขาชอบสาวยาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลากัดเหรอ
ๆตัวเหี้ยปะเนี่ยตัวเหี้ยปะเนี่ย
ปล่อย
เฮ้ยมันตกไปมันกัด
เออตกไปเลย
ยัง พี่อาร์ตเกือบได้แล้ว
เออ โอ้ได้ได้โง่
พี่จะวัดแล้ว
มันไม่ทันมันมันไม่มันวัดไม่ได้ครับต้องส่งมัน
ต้องส่งนิดนึง
ใช่ นั่นน่ะวิ่งอยู่นู่นวิ่งอยู่นู่นสายตามไปดินั่นน่ะ
นี่อยู่นี่ เอา กัดแล้วก็กระโดดเฉย
ปลาอะไร
ปลาช่อนตัวเล็กแค่นี้เอง ตัวไม่ถึงคืบอ่ะพี่ นะฮะน้ำมดโยนฟึบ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  กัดแล้วกัดแล้ว
ปล่อยแล้ว
ขายขายนะฮะเห็นไหมเฮ้ยน้ำมดเขาเทพขนาดไหน ไม่กัด กัดนะแต่ตัวเล็กมากอ่ะ ยังไม่ได้เลยนะฮะ โอ้หลุด ตีกันมาสักพักแล้วนะก็มีกัดบ้างนะมีกัดนะผมหลุดไปสองตัวแล้วนะ ตัวเล็กๆนะครับก็ แต่น้ำมดได้ไปสามสี่ตัวแล้วเดี๋ยวเรา เขามาเขามาในฐานะอาจารย์นะเราต้องยอมรับนะ ว่าฝีมือเขาสุดยอดจริงๆนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปต่อไป โอ้ มีกัดอยู่นะกัดเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใต้สะพานเมื่อกี้ก็โดนไปอีกหนึ่งแต่ <laughs> ไม่ติดอีกแล้วไม่รู้ทำไมนะ หรือเพราะว่าห่างหายจากการตก สตรีทไปนานเลยจับจังหวะไม่ได้หรือเปล่าไม่หรอกผมอ่อนเองแหละ นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะฮะ เย็นๆอาจจะย้ายหมายกันอยู่นะครับก็เดินย้อนกลับไปที่เดิมนะครับ ก็ขึ้นรถน่าจะย้ายหมายกันละตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่คลองทับช้างบนนะฮะก็ เดี๋ยว มาดูกันว่าผมจะยังได้ผมจะจะจะได้ปลาหรือเปล่านะฮะก็ โอเคครับไปดูกัน เป็นนั่นของทับช้างนะฮะก็ ของกว้างพอสมควร นะ
ได้ไหมครับ
ยังเลยครับเพิ่งมาเองครับพี่ ยังคงหาช่อนคลองทับช้างกันต่อไป นะครับ เจอเบาๆค่อยๆเจอ
ว่าตอนคืนชาวบ้านคนแถวนี้แม่งห่วง เรือไฟฉายส่องอ่ะ
ออก ออกมา
ตอนกลางคืนเขาน่าจะนั่งเรือแทงปลากัน เหมือนแนวเหมือนบ้านผมอะ ขนาดคลองในเมืองนะยังเขายังนั่งเรือแทงปลากันเลยตอนกลางคืน
เนี่ยไฟไฟไฟส่องเนี่ย
ใช่แล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆเขาบอก คนแถวนั้นอะเขาบอกว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆไอ้คนแทงก็ลุงแถวนั้นแหละ
ผมว่าปิดไฟแสงไฟไฟ
นี่เวลาก็เย็นแล้วฮะ จะทุ่มหนึ่งละ <laughs> ก็เดี๋ยวคงต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ แต่ว่า มันมีแต่ไซส์เล็กๆอะครับ ก็เบ็ดเราผมใช้เบ็ดสองโอนะ แล้วก็ตัวหนึ่งไม่ไม่เกินคืบอะมันก็ยากนิดหนึ่งนะครับ ที่จะได้ปลาก็มีกัดมีกัดนั่นแหละ แต่ว่าเรายังไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวกำลังเดินทางกลับนะครับ ก็ คิดว่าคงถึงประมาณ ทุ่มหนึ่งพอดีนะครับ ถึงรถแล้วก็ เดี๋ยว น่าจะปิดคลิปกันแล้วนะฮะ ปิดกล้องไปแล้ว <laughs> ปิดกล้องไปแล้วด้วย
ก็ระหว่างที่เรากำลังเดินทางกลับนะครับ เออมีรถรถ เดี๋ยว อ๋อ นี่ครับก็ระหว่างที่เรากำลังเดินทางกลับแล้วตอนนี้ประมาณทักทุ่มหนึ่งทุ่ม นี่ครับ ก็เป็นน้าฉิงนะครับ คุณฉิงก็เอาขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเป็นไซส์ที่อ่าถือว่าใหญ่ที่สุดในวันนี้ที่เรามาตกกันเลย
อืม
อ๋อ
นี่นะครับ โอ้โห
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับ
นี่ครับ
แป๊บนะครับ
ก็ถือว่าเป็นแหมก่อนกลับก็มีอะไรบอกแล้วมีเซอร์ไพรส์ดีแล้วยังไม่ปิดคลิป
โอ้ท้องกลมท้องไม่อ้วนเลยอ่ะ
นี่นะครับ น้าฉิงก็เอาขึ้นมาแล้ว
หนึ่งโอ้เดี๋ยวกันนะไม่ไม่
ก็นี่ครับเป็นความสนุกของ
หนึ่งสอง
อ่าการตกปลา
เอียง เอียงตาหน่อยครับเอียงตา
street fishing นะครับ
หน้ามืดป่ะ
มาอ่าโอเคครับ
นี่น้าฉิงก็ได้ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว
หนึ่ง
ก็วันนี้ก็ได้กันเกือบทุกคนนะครับก็ลืมมีเออ
สอง อีกรูปนึงครับมันมันไม่ค่อยมันมืดเดี๋ยวจูนก่อน
ผมปล่อยแล้วนะ
มืดมันมืด ครับครับ
ไปลูก
โอ้ เหลือคนเดียวเว้ยเฮ้ยเหลือคนเดียวเว้ย
ของผมแม่งแป๊บเดียว
โอเคครับ ก็ สรุปสรุปนะ ตอนสุดท้ายผมก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> นะครับ ก็สรุปผลประกอบการวันนี้เนาะ ตอนแรกปิดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแต่นี้มาปิดอีกรอบหนึ่งนะ ก็น้ำมดได้ประมาณสี่ตัวเนาะ ในขนาดตกเล่นๆนะนี่นี่ดูตกเล่นๆนะฮะ ส่วนนี้ก็ตกแบบจริงจังเขาบอกเขาจริงจังนะฮะ จริงจังก็ได้ไปตัวหนึ่ง ผมก็จริงจังได้ตัวหนึ่ง แต่จริงจังกว่าไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ครับเรากำลังจะเดินทางเข้าหมายเพื่อไปเดินคลอง
หมายอะไรเอา
เราจะมา
เราจะฟ้องกันเหรอ
กูว่าคลิปกูนี่เหี้ยใช่ไหม ไม่เคยสงบสุขเลยเนี่ย ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนสบายๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินคลอง
สบายตรงไหนกูเหนื่อยใจแดดก็ร้อน